สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้พามาชม เห็ดปวกค่ะ คิดว่าออกไปแล้วอ่ะ อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้าน ก็เลยไม่ไม่ได้เดินมาดูเมื่อวาน ถ้าเมื่อวานเดินมาดู ก็คงจะพอดีเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้ยไม่นึกว่าจะออกให้กิน นึกว่าออกไปแล้วอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเขาจะแบบอายุมากหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็จะพยายามหาให้ให้ทั่วเลยตรงเนี้ย เอ่อ ออกเยอะมันออกเยอะอะ ถ้าเมื่อวานเนี่ยก็คงโอเคอะ ดูเลยนะคะ กินทุกปีเลยค่ะ กินทุกปีเลย นี่นะคะ เดี๋ยวนะ วิกำลังโผล่ก็มี ตรงนี้ก็มี วินี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะที่เอาให้ดู ตรงโน้นก็มี มีรอบเลย นะคะ อุ๊ย ออกเยอะเลยปีนี้ อุ๊ย ดอกเบ้อเร่อเลย ดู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 ท่านผู้ชม เนี่ย วันนี้ บางดอกนะ ออกดอกใหญ่แล้วก็เปื่อยเห็นแต่ขา เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่เขาเลยดอกใหญ่มาก นี่ด้วย วันนี้พามาเก็บเห็ดที่บ้านจริงใจไม่จิงโจ้นะคะ อันนี้กำลังโผล่ ดอกนี้กำลังโผล่นะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ อุ๊ย ขอโทษนะ ตาลายค่ะ นี่กำลังโผล่ออกจากดิน เนี่ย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  เห็นไหมคะ อันนี้ อันนี้จอมปลวกนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดินรอบๆนะ อันนี้เจอแล้วดอกใหญ่ วันนี้คิดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ถือถ้วยกาแฟแล้วเดินรอบๆบ้านดู เออ เผื่อเห็ดจะออก เพราะว่าเราไม่ได้กินเลย เขาจะออกทุกปีเลย เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่เชื่อ <laughs> แล้วมีอีกที่หนึ่งไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่า ต้องหารอบๆ อุ๊ย อันนี้แก่แล้วอ่ะ อุ๊ย ออกมาแล้วเลยเยอะเลย อุ๊ย ท่านผู้ชม อันนี้ดอกใหญ่ อันนี้ อันนี้ยังโอเคอยู่ อันโอเค อันเนี้ย นี่ค่ะ จริงๆดอกใหญ่มาก เนี่ย ใหญ่กว่าหน้าเราอีก <laughs> อันนี้ อุ๊ย เสียดายอ่ะ แต่ก็จะเอา ถึงแก่ก็จะเอา อุ๊ย อุ๊ย นี่ค่ะ อุ้ย โดนแย่งไปกินครึ่งหนึ่งอ่ะ อืม อันนี้ก็โอเคอยู่กำลังโอเค อันนี้จริงๆดอกใหญ่มาก ดีใจจังเลยอ่ะ ดีนะเดินวันนี้คิดยังไงไม่รู้เดินมารอบๆ ถือถ้วยถ้วยกาแฟอันหนึ่งก็เดินมา เดี๋ยวนะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ ตาลายหน่อยนะคะ ขอเดินรอบๆ รอบๆนี่ อุ้ยแม่หล่นหักเลย ดูเขาไอ้ที่เขาออกก่อน แสดงว่ายังมีอีกเยอะ กำลังโผล่ขึ้นจากดินก็มี อุ้ยออกมาข้างข้าง อืม ข้างล่างก็มีเยอะ นี่ไง นี่ก็มี นี่เขากำลังขึ้นจากดิน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ อืม นี่ค่ะ แต่ตัวนี้ที่อยู่ข้างล่างคือ ไหนอะ โดนแมลงกิน กิ้งกือ อุ้ยแสดงว่าเขาออกตั้งแต่หลายวันแล้ว อุ้ยเห็นแต่ซากก็มี ไอ้พวกที่ออกแรกๆน่ะสงสัยดอกใหญ่แน่นอนเลย เดี๋ยวต้องหาหาดีๆ เพราะว่าเขาจะมีลูกเล็กๆ เนี่ยค่ะ เขาเรียกเห็ดปวก ปวกปากใหญ่เนาะ เออ เนี่ย เห็นอันนึงนะ เห็นแต่ขาเขาเริ่มเทิ่มเลยขาเขา เดี๋ยวต้องไปเดินดูอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูอีกที่หนึ่งเนาะ อันนี้รอบบริเวณบ้าน อันนี้เดินข้างหลังบ้านนะคะ อันนี้ต้นกล้วยที่ที่บอกว่านกเอาไปกินหลายเครือแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้มาดู นี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งออกหัวปียังไม่ได้เอาออก ที่ตอนนั้นถ่ายข้างบนลงมานะคะ เราจะยืนตรงระเบียงข้างหลังบ้านตรงนั้นนะ ไม่ค่อยได้เดินมาข้างหลังเลยนะ ไอ้ที่ที่ปลูกอยู่นั้นเป็นหญ้าของใบบุญ <laughs> ปลูกล้อมรอบอยู่นั่นน่ะ นี่นี่นี่จอมปลวกอีกที่หนึ่งที่เขาออกนะ แต่ว่าไม่เห็นมีเลย นะคะ ไม่เห็นออกเลย คือเราจะไม่ทำลายเขานะ เพราะว่าเราได้ <laughs> ทุกปีเราต้องหวังอยู่ที่เนี่ย เพราะเป็นคนชอบกิน เนี่ยไม่เห็นมีเลย ไอตัวนี้ไม่เห็นมีเลย ออกทีหลังหรือเปล่าไม่รู้ หรือออกไปแล้วก็ไม่รู้ นี่ออกมาข้างนอกเจอแล้ว แต่ว่าคง เริ่ม เริ่มดอกไม่สดใส ไอตัวนี้นะคะ เดี๋ยวต้องหาดีๆ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นไลฟ์มันคงสายขึ้นไลฟ์ ดูนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจริงใจไม่จิงโจ้นะคะ Thank you my friend thank you everyone thank you for support to me ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลย บ๊ายบาย